วิโรจน์ตอบชัดก้าวไกลโหวตหรือไม่โหวตให้เพื่อไทยอย่าอ้างไม่มีทางเลือกแล้วไปจับมือกับลุงถูกต้องครับ เพื่อไทยอย่ามาอ้างครับว่าไม่มีทางเลือกเลยต้องไปจับมือกับลุงที่ต้องทำตอนนี้เพราะเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเลยต้องไปจับมือกับลุงไม่จำเป็นครับทางเลือกของเพื่อไทยมีแต่เพื่อไทยไม่เลือกเพราะมันเป็นทางเลือกที่ประชาชนต้องการเป็นทางเลือกที่ประชาชนนะครับลงมติฉันทามติมาแล้วแต่เพื่อไทยไม่เลือกเหตุผลเพราะอะไรครับเพื่อไทยรอไม่ได้ครับเพื่อไทยกระสันอยากเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเพื่อไทยกระสันอยากเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพรรคเพื่อไทยตอนนี้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อประชาชน เพื่อไทยกำลังก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหารกำลังทำตามในสิ่งที่สวสั่งทำตามในสิ่งที่สวต้องการสวมาจากไหนครับเราก็รู้อยู่ว่าสวมาจากการแต่งตั้งของเผด็จการรัฐประหารสวแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจะขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนนะครับขัดขวางการเลือกตั้งถ้าเกิดว่าฝ่ายประชาธิปไตยชนะนะครับเพราะอะไรครับเพราะเมื่อปีหกสองเราก็เห็นได้ชัดนะครับทางฝ่ายที่เผด็จการรัฐประหารสามารถรวบรวมคะแนนเสียงได้มากโดยมีพรรคสองพรรคคือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยทรยศหักหลังประชาชนเข้าไปร่วมถึงทำให้มีคะแนนในวันที่โหวตเลือกนายกสองร้อย ห้าสิบสองคน และสวเหล่านั้นก็โหวตกันครับเพราะเป็นเผด็จการรัฐประหารได้ครองอำนาจแต่พอมาปีหกหก แน่นอนครับวันนี้สามร้อยสิบสองเสียงที่ประชาชนเลือกมาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยโดยมีหนึ่งในนั้นมีเพื่อไทยเพราะว่าประชาชนหวังว่าเพื่อไทยคือคนที่ยืนอยู่ข้างประชาชนคือประชาธิปไตยที่อยู่ฝั่งประชาชนแต่สุดท้ายประชาชนก็คิดผิดประชาชนก็มองผิดเพราะวันนี้เพื่อไทยไม่ได้อยู่ข้างประชาชนแต่เพื่อไทยทำเพื่อตัวเองเพื่อไทยยอมทำตามคำสั่งสวเพื่อไทยยอมทำตามคำสั่งรัฐประหารเพื่อไทยยอมก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหารเพื่อไทยยอมอยู่ใต้อุ้งตีนเผด็จการรัฐประหารเพื่อไทยยอมทำตามทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองไปเป็นรัฐบาลยอมเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจนี่สิ่งที่เพื่อไทยต้องการเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างครับว่าเพื่อไทยไม่มีทางเลือกเพื่อไทยมีทางเลือกครับแต่เพื่อไทยไม่เลือกเพราะทางเลือกนั้นน่ะมันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับที่สุดสำหรับประชาชนแต่มันไม่ดีสำหรับกับเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยต้องรอระยะเวลาไงครับอดทนรอไม่ได้ครับ วันนี้เพื่อไทยต้องการที่จะเป็นรัฐบาลเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยคิดเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอย่ามาอ้างให้ตัวคุณดูดีแล้วเพื่อจะไปจับขั้วกับอำนาจรัฐบาลเดิมประชาชนคนอื่นผมไม่รู้คิดยังไงแต่สำหรับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับผมรับไม่ได้และผมก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดในความคิดของผมว่าวันนี้เพื่อไทยนะครับกำลังทรยศประชาชนกำลังหักหลังประชาชนกำลังทำในสิ่งที่ฉันทามติของประชาชนไม่ต้องการ วันนี้เพื่อไทยกำลังทำเพื่อตัวเองแต่กำลังจะมาพูดว่าให้ตัวเองดูดีว่าตัวเองไม่มีทางเลือกตัวเองต้องทำเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนทั้งทั้งที่ตัวเองมีทางเลือกและเป็นทางเลือกที่ประชาชนต้องการด้วย เป็นทางเลือกประชาธิปไตยของประชาชนล้วนๆแต่วันนี้เพื่อไทยกำลังจะไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการกลับมามีอำนาจแล้วพา ประชาชนกลับไปสู่วังวนเดิมๆครับ วิโรจน์ตอบชัดก้าวไกลโหวตหรือไม่โหวตให้กับเพื่อไทยอย่าอ้างว่าไม่มีทางเลือกแล้วไปจับมือกับลุงวิโรจน์นะครับโพสต์ล่ายาวก้าวไกลไม่โหวตให้กับเพื่อไทยตามใจเสียงประชาชนลั่นอย่ามาอ้างไม่มีทางเลือกถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้แล้วไปจับมือกับลุง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก วิโรจน์ ลักขณาอดิศรถึงกรณีที่ก้าวไกลจะโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้นโดยระบุข้อความว่าเราจะนะครับโหวตตามเสียงหัวใจของประชาชนถ้าเป็นเจ้าของพรรค ผู้เป็นเจ้าของพรรคและจะไม่ยินยอมเปิดประตูให้กับเผด็จการได้เข้ามาร่วมรัฐบาลสืบทอดอำนาจอย่างแน่นอนใช่ครับวันนี้เราคงจะห้ามไม่ได้หรอกครับเพื่อไทยไปไปเป็นนั่งร้านแล้วเปิดประตูให้กับเผด็จการขึ้นมาเป็นรัฐบาลเราคงห้ามไม่ได้ครับแต่เราเราอย่าไปสนับสนุนครับพรรคที่ประชาชนเลือกมาอย่างพรรคก้าวไกลอย่าไปสนับสนุนครับให้คุณยืนจุดยืนของคุณเอาไว้ครับอย่าไปสนับสนุนแต่ถ้าเขาจะไปรวมกันจนรัฐบาลเนี่ยครับเผด็จการนะครับรัฐประหารเนี่ยกลับมามีอำนาจได้เนี่ยอันนั้นน่ะ เท่ากับเราไม่มีความผิดเท่ากับพวกเขาเป็นคนจัดการกันเองและเพื่อไทยเองที่เป็นคนทำให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจยังไงก็แล้วแต่นะครับการโหวตของก้าวไกลจะต้องเป็นการโหวตที่ตรงกับเสียงหัวใจของประชาชนอย่างแน่นอนครับจะโหวตยังไงหลักๆวิธีคิดก็คงจะมีกรอบคร่าวๆประมาณนี้ครับหนึ่ง สามร้อยสิบสองเสียงเดิมนั้นมีความชอบธรรมที่จะขอเสียงสสจากพรรคอื่นที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลมาโหวตให้นะครับเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามฉันทานุมัติของประชาชนป้องกันไม่ให้สวเข้ามาแทรกแซงเสียงของประชาชนแต่สำหรับกรณีสองหนึ่งสองเสียงหรือสองร้อยสามสิบแปดเสียงก็ตามพรรคก้าวไกลไม่มีความชอบธรรมที่จะโหวตให้เลยเพราะถ้าก้าวไกลโหวตให้ก็เท่ากับก้าวไกลกำลังละเลยเสียงของประชาชนและยอมจำนนให้กับสวที่เผด็จการเลือกมาให้เข้ามาแทรกแซงอำนาจของประชาชน สอง ที่ห่วงกันว่าถ้าพรรคก้าวไกลนะครับไม่โหวตให้เพื่อไทยจะอ้างเอามาเป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องดึงลุงมาร่วมรัฐบาลได้โดยทันทีผมไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะอ้างแบบนั้นครับเพราะเหตุผลมันฟังไม่ขึ้นต่อให้ก้าวไกลโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยสองร้อยสามสิบแปดเสียงก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้อยู่ดีและพรรคภูมิใจไทยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับเสียงข้างน้อยแต่ ให้ก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทยก็ต้องไปดึงเอาพรรคอื่นมาร่วมเพิ่มเติมอีก ถ้าเพื่อไทยเอาประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลก็จะมีสองร้อยหกสิบสามเสียงแต่จะอธิบายกับคนเสื้อแดงยังไงที่ผ่านมากับการกระทำนะครับการกระชับพื้นที่และเขตการใช้กระสุนจริงที่ล้อมปราบคนเสื้อแดงล้มตายไปเก้าสิบเก้าศพเพื่อไทยจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดงต่อยังไง และต้องยอมรับกันตรงๆครับว่า ต่อให้นะครับประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล สองร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม เสียง เสียงมันก็ปิ่มน้ำมากรัฐบาลที่มีเสียงอยู่แค่นี้นะครับบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้หรอกครับจึงนะครับเป็นไปได้สูงมากที่สักพักพรรคเพื่อไทยจะต้องไปดึงเอารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลด้วยโดยอ้างว่าเพื่อจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐจะมามากันแบบทั้งพรรคหรือจะใช้ลูกกระล่อนนะครับทยอยกระจายกันมาหรือจะอ้างว่าลุงไม่อยู่แล้วลุงไปอยู่ข้างหลังม่านแล้วจะใช้ ลูกเล่นอะไรก็แล้วแต่ประชาชนเขามองออกครับเพราะคำว่าลุงของประชาชนไม่ใช่แค่ตัวบุคคลแต่เป็นระบบและองคาพยพที่เผด็จการใช้สืบทอดอำนาจถ้าพรรคก้าวไกลโหวตให้นะครับแล้วเพื่อไทยไปเอาลุงมาร่วมรัฐบาลในภายหลังก้าวไกลรับผิดชอบกับความผิดหวังของประชาชนไม่ได้หรอกครับ สาม ที่ห่วงกันว่าถ้าพรรคก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยจะอ้างว่าเพื่อไทยไม่มีทางเลือกจึงต้องไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐผมคิดว่าไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะเพื่อไทยมีทางเลือกที่จะกลับมายืนที่สามร้อยสิบสองเสียงกับนะครับแปดพรรคร่วมนะครับได้เช่นเดิมถ้าเพื่อไทยอ้างอย่างที่ว่าข้างต้นแล้วดอดไปร่วมกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐก็แสดงว่าเพื่อไทยเขาเลือกที่จะไปร่วมกับพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ เองไม่ใช่ไม่มีทางเลือก ถ้าเลือกที่จะกลับมายืนอยู่สามร้อยสิบสองเสียงอย่างมั่นคงพวกเราก็มีโอกาสที่ขยับนะครับให้กลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้นะครับจากแรงหนุนของประชาชนที่มีต่อสวและนับวันสวก็จะมีแต่นับวันถอยหลังสู่การสิ้นอำนาจสุดท้ายสถานการณ์จะต่างจะจูงใจให้เกิดการพูดคุยกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นความหวังของประชาชนได้สำเร็จปิดประตูการสืบทอดอำนาจของเผด็จการแย่ที่สุดก็สิบเอ็ดพฤษภาคมหกเจ็ด สามร้อยสิบสองเสียงก็จะชนะด้วยตัวของมันเองซึ่งตอนนี้เหลือแค่เก้าเดือนไม่ใช่สิบเดือนแล้วนะครับแวบๆก็ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือน ขอสามร้อยสิบสองเสียงจับมือกันให้แน่นนะครับฝ่ายลุงที่รวมเสียงได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงถ้าไม่มีใครยอมไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจลุงไม่มีทางตั้งรัฐบาลใหม่ได้ใช่ครับถ้าไม่มีใครยอมไปเป็นนั่งร้านแต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังไปเป็นนั่งร้านให้ลุงไงให้ลุงจัดตั้งรัฐบาลได้ให้ลุงทำการจัดตั้งรัฐบาลได้แต่พูดให้ดูดีว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแต่ไม่ใช่ครับพรรคเพื่อไทยไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจครับในขณะที่สองร้อยสิบสองเสียงหรือสองร้อยสามสิบสองเสียงสามสิบแปดเสียงที่เพื่อไทยกำลังทำอยู่นั้นแพ้ด้วยตัวมันเองตั้งแต่แรกเพราะถ้าเอาประชาชนมาร่วมนะครับเป็น เพราะถ้าเอาประชาธิปัตย์มาร่วมเป็น สองร้อยหกสิบสาม เสียงก็จะผิดต่อมโนสำนึกนะครับที่มีต่อคนเสื้อแดงแถม สองร้อยหกสิบสาม เสียงก็ยังปิ่มน้ำอยู่มากสุดท้ายไม่แคล้วต้องไปเอาสองลุงมาร่วมอยู่ดีเป็น สามร้อยสามสิบเก้า เสียงก็ยังต้องใช้นะยังต้องไปพึ่งสวอยู่ดีแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าสวจำนวนมากเขามีลุงเป็นเจ้าของลุงคือคนที่สั่งสวได้สุดท้ายถ้าจะให้สวยกมือให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็จะต้องตกนะครับถูกบีบนะครับคอยกให้กับลุงการหักหลังประชาชนและยอมเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการสืบทอดอำนาจที่แสนอัปยศแบบนี้ก้าวไกลเรายอมให้เกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับสถานการณ์วันนี้พิสูจน์แล้วว่า หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเพียงแค่ข้ออ้างของพวกมันคำพูดที่บอกว่าถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลและสวจะโหวตให้ก็เป็นเรื่องหลอกลวงทั้งเพเป็นอุบายที่พวกมันเอาอำนาจมาล่อให้ทิ้งเพื่อนรู้อยู่รู้อย่างนี้แล้วจะไปหลงคำเชื่อคำพูดของพวกมันให้ถลำลงไปอีกทำไม สำหรับการโหวตของพรรคก้าวไกลผมคิดว่าเพื่อไทยไม่จำเป็นจะต้องมาขอขมาอะไรเลยครับนะครับ เป็นเพื่อนกันแค่จะมาพูดคุยกันด้วยความจริงใจก็ดีใจแล้วแต่คิดว่าคนที่เพื่อไทยควรไปคุยด้วยมากที่สุดในตอนนี้คือประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงที่เป็นเพื่อนแท้ที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อไทยมายาวนานเกือบยี่สิบปี ประชาชนต้องการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมก้าวไกลต้องยอมยกมือให้ให้ทำไมประชาชนต้องยอมจำนนต่อสวที่เผด็จการเลือกมารัฐบาลที่เพื่อไทยกำลังจะผลักดันให้เกิดขึ้นจะมีประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่คำว่าสลายขั้วที่เพื่อไทยพูดหมายถึงอะไรผมเชื่อว่าประชาชนไม่ต้องการเห็นเพื่อไทยกับก้าวไกลไปคุยอะไรแบบงุบงิบงุบงิบซุบซิบซุบซิบหรอกนะครับแต่ต้องการให้เพื่อไทยพูดกับประชาชนเป็นการสาธารณะมากกว่าซึ่งไม่ต้องห่วงครับนะครับก้าวไกลนะครับเราก็จะฟังในสิ่งที่เพื่อไทยพูดกับประชาชนไปพร้อมๆกันด้วยล่ะครับเพราะการตัดสินใจของก้าวไกลยังไงก็ต้องตรงกับเสียงหัวใจของประชาชนขอยืนยันให้กับทุกท่านสบายใจว่าการโหวตของก้าวไกลจะต้องไม่เป็นการเปิดประตูให้กับเผด็จการฉวยโอกาสเข้ามาร่วมรัฐบาลเป็นการสืบทอดอำนาจอย่างแน่นอนครับการโหวตของก้าวไกลจะรับฟังเสียงของประชาชนอย่างรอบคอบรอบด้านแน่ๆก้าวไกลเราตระหนักดีว่านะครับเจ้าของพรรคก้าวไกลที่แท้จริงคือประชาชนประชาชนไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนพรรคอีกต่อไปในภายภาคหน้าหากมีความอยุติธรรมใดๆเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลประชาชนผู้เป็นเจ้าของพรรคนี่แหละครับที่จะเป็นคนยืนอยู่เคียงข้างและคอยปกป้องพวกเราทั้งนี้การโหวตของพรรคก้าวไกลจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของพรรคอย่างแน่นอนครับพรรคใหญ่กว่าคนนะครับประชาชนใหญ่กว่าพรรคเสมอครับนี่คือข้อมูลนะครับจากนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่การโพสต์นะครับในแบบล่ายาวเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผมนะครับอันนี้คือถูกต้องเลยถามว่าวันนี้การสลายขั้วของพรรคเพื่อไทยที่พรรคเพื่อไทยพูดคือการพูดตลบตะแลงนะครับการพูดหลอกลวงประชาชนคิดว่าประชาชนโง่ คิดว่าประชาชนไม่มีความคิด การสลายขั้วของเพื่อไทยวันนี้คือเพื่อไทยกำลังไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจให้คนที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจนี่คือการสลายขั้วของเพื่อไทยมันไม่ใช่การสลายขั้วครับแต่มันคือการที่ไปเชิดชูให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจไปเป็นนั่งร้านไปสนับสนุน ไม่ใช่การสลายขั้วครับเพื่อไทยอย่าใช้คำว่าสลายขั้วครับเพื่อไทยอย่าตลบตะแลงครับเพื่อไทยอย่าปิ้นป้อนครับวันนี้สิ่งที่เพื่อไทยทำเพื่อไทยไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแต่เพื่อไทยทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองทำเพื่อพรรคของตัวเองแล้วมาอ้างประชาชนวันนี้นะครับเพื่อไทยนะครับยอมทำตามให้กับสวที่มาจากการแต่งตั้งของรัฐประหารยอมก้มหัวกับรัฐประหารยอมหมอบ คานนะครับเข้าไปสู่รัฐประหาร ยอมอยู่ใต้อุ้งตีนนะครับเผด็จการรัฐประหารยอมให้รัฐประหารสั่งอะไรก็ได้ ยอมให้เผด็จการรัฐประหารสนสะพายแล้วจูงไปทางไหนก็ได้นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยทำอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างเรื่องของประชาชนครับ ปิยบุตรลั่นไม่เจรจาข้องใจก้าวไกลไม่ประกาศจุดยืนฝ่ายค้าน เมื่อวันที่สิบสิงหาสองห้าหกได้มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการนะครับคณะก้าวหน้าโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าสถานการณ์ชัดเจนขนาดนี้ทำไมพรรคก้าวไกลยังไม่ประกาศจุดยืนเป็นฝ่ายค้านอย่างทนงองอาจพรรคก้าวไกลได้รับการแต่งตั้ง สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียงมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนมาเป็นพรรคมาเป็นอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลจึงต้องทำหน้าที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเสนอให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีตามอาณัติที่ประชาชนมอบหมายผ่านการเลือกตั้ง คณะแกนนำของพรรคก้าวไกลได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถนะครับรวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียงแต่ด้วยความผิดปกติของรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ที่ให้วุฒิ วุฒิสภาหรือว่าสวเลือกนายกรัฐมนตรีขบวนการนิติสงครามและการสมคบร่วมมือกันของชนชั้นนำทางการเมืองและเศรษฐกิจในระบบทั้งหมดทำให้พรรคก้าวไกลกลายเป็นแกะดำไม่สามารถเป็นแกนนำในการร่วมรัฐบาลได้ พูดง่ายๆก็คือหากรัฐบาลหน้ามีก้าวไกลย่อมไม่มีวันได้ใบอนุญาตจัดตั้งรัฐบาลเสียงซุบซิบข้อความในการเจรจาในที่ลับที่ไม่เคยเอามาบอกสาธารณชนในที่แจ้งสัญญาณและการแสดงออกของทุกพรรคการเมืองและสวหลายคนทั้งหมดนี้เป็นประจักษ์พยานอย่างชัดแจ้งการแสดงออกของพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีก้าวไกล ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศทั้งฝ่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลและฝ่ายไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกลต่างก็มองว่าพรรคก้าวไกลโดนลุมนะครับจากทุกทั่วสารทิศจนหมดหนทางได้เป็นรัฐบาลแล้วประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลมาหรือไม่ได้เลือก ก็อยากให้เห็นพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลต่างก็เข้าใจอย่างไม่เต็มใจนะครับถึงสถานการณ์นี้และยอมรับว่าพรรคก้าวไกลได้ทำหน้าที่ของตัวเองถึงที่สุดแล้วพร้อมทั้งฉีกหน้ากากของชนชั้นนำนะครับนำการเมืองและเศรษฐกิจออกมาให้ได้รู้กันจนหมดแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมพรรคก้าวไกลจึงไม่แถลงแสดงจุดยืนเสียทีว่าบัดนี้พรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านและจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านให้ดีที่สุดใช้เสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงใช้เสียง สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียงผลักดันการทำงานในสภาตามแนวนโยบายที่หาเสียงเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาของประเทศชาติและประชาชนไม่ต้องรับคำขอร้องนะครับขอไม่ต้องรับการเจรจาไม่ต้องหวังว่าจะมีแสงลิบหลี่ลำไรให้ได้กลับมาร่วมรัฐบาลอีกไม่ต้องเล่นเกมชักกะเย่อชิงไหวชิงวิกกับพรรคอื่นๆตั้งใจเดินหน้าทำงานในสภาอย่างเต็มที่ไม่ต้องยุ่งกับเกมการเมืองชิงไหวชิงพริบเพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลของใครทั้งนั้น ปล่อยให้พวกเขาแย่งเศษเนื้อชามข้าวกันต่อไปขีดเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างเก่ากับใหม่และอดีตอนาคตต่อสู้ตามแนวทางของตนต่อไปนำภารกิจที่ประชาชนมอบหมายเดินหน้าผลักดันตามอำนาจโอกาสช่องทางที่พอจะมีพร้อมเผชิญหน้ากับภัยนะครับทุกสารทิศที่จะกระหน่ำเข้ามาหนทางนี้พรรคก้าวไกลอาจจะไม่เหลือใครแต่อย่างน้อยที่สุดยังมีประชาชนผู้ดุจดังผนังกำแพงนะครับ ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับพอได้แล้วกับความคลุมเครือพอได้แล้วกับการปล่อยให้สสแสดงออกกันเองโดยไม่มีมติพรรคเพื่อการแถลงการของอ่าทางของพรรค การเล่นบทนะครับเหยื่อผู้ถูกกระทำกระตุ้นให้ประชาชนเห็นและเข้าใจนะครับบางช่วงบางตอนแต่เมื่อเวลาผ่านไปคนที่จะเริ่มเบื่อและรำคาญและรู้สึกว่าอ่อนแอไม่ชัดไม่สู้ไม่กล้าหาญกล้าที่จะยอมรับว่าสู้จนสุดทางแล้วแต่พ่ายแพ้ในเกมนี้กล้าที่จะยืนกับประชาชนและต่อสู้ต่อไปตามแนวทางของตนการเมืองแบบมวลชนเริ่มต้นแล้วและจะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆปล่อยพวกอดีตสู้ในเกมของพวกเขาไปแล้ววันหนึ่งพวกเขาจะต้องนะครับถูกกวาดจนหมดกระดานเราคือพวกอนาคตต้องเคียงข้างนำมวลชนไปในเกมใหญ่เป็นผู้นำ ของพลังแบบใหม่ในสังคมไทยวันนี้ยังแพ้แต่วันหน้าจะชนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือนะครับข้อมูลที่มาจากนะครับคุณปิยบุตรซึ่งแน่นอนครับผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นด้วยนะวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับก้าวไกลได้ทำให้ประชาชนได้เห็นแล้วว่าวันนี้นะครับก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนไม่ว่าจะปราบปราบทุจริตคอร์รัปชันโกงกินอะไรเนี่ยและวันนี้ผมบอกเลยว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วด้วยว่าการที่เพื่อไทยก้าวไกลเองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่สามารถร่วมกับคนอื่นได้เพราะก้าวไกลไม่โกงไม่กินไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันนะครับและไม่ไปร่วมมือกับพวกเขาไงครับวันนี้พวกเขานะครับต้องการที่จะอะไรครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะครับเพราะพวกเขาทำกันมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เคยถามว่าณวันนี้การเมืองที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัย ทุจริตคอร์รัปชันหมดไหมปราบยาเสพติดได้ไหมนะครับการโกงกินการรับสวยรับสินบนปราบได้ไหมไม่เคยปราบได้ครับไม่ว่าเป็นรัฐบาลไหนแม้กระทั่งรัฐบาลของเพื่อไทยเองก็ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยนะสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากแต่การโกงกินทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการในพวกพ้องนะครับในธุรกิจต่างๆหรือในเรื่องของการรับทรงรับสวยหรือเรื่องของการ ทุจริตคอร์รัปชันก็มี เพราะมันไม่สิ้นสุดแต่วันนี้ก้าวไกลกำลังจะมาและก้าวไกลกำลังทำให้ทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนได้เห็นเปิดโปงให้ประชาชนได้เห็นก้าวไกลถึงต้องโดนผลักออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับผมก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ที่เพื่อไทย ที่เพื่อไทยไม่รวมกับก้าวไกลเพราะส่วนหนึ่งคนของเพื่อไทยเองหรือเปล่าที่มีการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าร่วมมือกันอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปเป็นแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยก้าวไกลไม่ยอมเลยอ่ะก้าวไกลจะเปิดโปงก้าวไกลจะแฉก้าวไกลจะนี่ตัวเองก็จะเดือดร้อนด้วยหรือเปล่าเฮ้ยไม่เอาดีฝ่าผลักจากก้าวไกลดีฝ่าแล้วไปจับมือกับฝั่งนู้นดีฝ่าเพราะยังไงก็ยังเป็นพวกเดียวกันยังคุยกันได้ถึงจะเป็นเผด็จการก็ช่างแต่ไม่ได้เป็นเผด็จการของเขาสลายขั้วไงครับ สลายขั้วนี่ก็คือสลายมารวมกันเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมบอกได้เลยครับว่าหลังจากนี้นะครับเพื่อไทยก้าวไกลประกาศชัดเจนเลยครับว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านไม่ต้องสนใจปล่อยให้เขาจัดตั้งรัฐบาลไป เป็นรัฐบาลที่มาจาก เป็นรัฐบาลที่เป็นนั่งร้านของเผด็จการรัฐประหารก็ช่างแต่วันนี้ให้ก้าวไกลออกมาเปิดโปงทุจริตคอร์รัปชันโกงกินสวยหรือการทำไม่ดีการทำทุจริตเปิดโปงให้ประชาชนรู้แล้วประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยจะออกมาช่วยกันแฉออกมาช่วยกันเปิดโปงออกมาช่วยกันนำเสนอเพื่อให้ได้เห็นว่ารัฐบาลพวกนี้นะครับนักการเมืองพวกนี้ทั้งโกงทั้งกินทั้งทุจริตคอร์รัปชันอะไรเยอะแยะมากมายแน่นอนครับว่าพวกของเขาอาจจะไม่โดนดำเนินคดีเพราะว่านะครับองค์กรอิสระอาจจะพวกเขาแต่อย่างน้อยก็ทำให้ได้ประชาชนได้เห็น ได้รับทราบได้รู้เรื่องข้อมูลในการที่เขาทำทุจริตคอร์รัปชันยังไงช่วยกันเปิดโปงวันนี้ประชาชนพร้อมที่จะออกมาช่วยกันเปิดโปงผมคนหนึ่งขอยืนยันว่านะครับสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้หรอกครับ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นได้แต่เราไม่สามารถไปห้ามเพื่อไทยได้เพราะเพื่อไทยเขาต้องการที่จะเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการอยู่แล้วเขาอยากจะให้เผด็จการนะครับมามีอำนาจเป็นเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ย นะครับก็มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่า เพราะถ้าผลเขาไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันเขาจะยอมทำไมเขาจะยอมทำทำไม นะเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็เหมือนกับว่าวันนี้คุณทักษิณเองโดนกี่คดีแล้วนะครับลูกน้องคุณทักษิณเลยรัฐมนตรีเอ่ยอะไรเองทั้งหมดตอนนั้นโดนไปกี่คดีตอนนี้ติดคุกกันละนาว ก็เพราะการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าอย่าบอกว่าไม่ได้ทุจริตไม่ได้คอร์รัปชันนะครับเพราะเราเห็นกันอยู่ข้อมูลอ่าจะบอกว่าเฮ้ยเขากลั่นแกล้งหรืออะไรไม่ใช่ครับผมบอกเลยไม่ได้กลั่นแกล้งครับเหตุผลเพราะอะไรครับ ก็ตามข้อมูลตามข่าวสารที่ประชาชนได้รับรับรู้อะก็ว่ามันสิ่งที่กระทำมันกระทำจริงอะแล้วมันผิดจริงอะก็ต้องได้รับการลงโทษจริงอะจะบอกว่าโดนกลั่นแกล้งโดนใส่ใส่ความตรงไหนครับ ใส่ความตรงไหนครับศาลฎีกาเป็นคนไอ้นี่เป็นคนตัดสิน แล้วข้อมูลเหล่านี้มันก็ไม่ได้เป็นความลับ มันก็เปิดเผยออกมาว่าโดนคดีอะไร พฤติกรรมทำยังไงอะไรยังไงออกมา เพราะฉะนั้นอย่าบอกครับ คุณทำจริงก็ต้องยอมรับผิดจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดตอนนี้ประชาชนต้องช่วยกันวันนี้ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเนี่ยอัปเดตให้ฟังครับ